สวัสดีครับบ่าวเบียร์ธาตุพนมครับผมมื้อนี้เบียร์ก็มาอัดเพลงครับผมเพลงถนนสายเก่านะครับคิดว่าหลายๆคนรอเพลงนี้เนาะนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอนาแกนะครับมาอัดเพลง
อืม เพลงโปรดไผเนี่ย
เปลี่ยน เพลงโปรดนี่นะไม่เพชร
เขาก็ชอบนะเพลงนี้นะมันม้วนนะ
เข้ามาได้ครับมา ตอนอาจารย์ถามว่าแก้บ่บ่แก้เด้วันนี้มา
มาฮอดแก้ปะ
มันแก้
ดนตรีปะ
สลับสลับ
สลับคีย์
สลับ
มากับ GPS หลอกอีกปะ
ไปฮอดปลายางเลย
เขาก็ว่าอยู่อาจารย์เราก็สิมาอยู่
แล้วมันก็สิมาซ้ำให้เจ้าย่างไปซา
เออเดี๋ยว อักเสบเหรอ
มีบทพร้อม
สิว
ใครอยู่มานี่ดีนะ บ่ขาดแคลนหลายเลย
แคนลายปะอย่าลากแคนอาจารย์เลยนะ <laughs> อยู่แคนยังขาดแคน
แก้แก้แก้ ใครอยู่แต่คนเฮ็ดเป็นง่ายๆคล้ายๆเฮ็ด MV แหละต่อแบบนี้แหละคือกัน
บ่
แม่น แล้วนี่ใส่ดนตรีแท้บ่อาจารย์ ใส่มาละ อันนี้ราคาโควิดเลยนี่
บ่
ฟ้าวเฮ็ดได้ซะจนช่วงโควิดอะนะ เฮ็ดทิ้งไว้ บ่ได้บอกเมียเด้อาจารย์ลักเฮ็ดเด้ เมียบ่รู้
อืม อืม เมียฮู้ว่าถึกเมียให้อะนะ
ใจรักอะนะคันขอบ่ได้เดะเราต้องอันนั้นก่อนไหม
ตลอดละรักลี่เฮ็ด
ใจรักเนาะ หักบ่ดังดอกแต่ว่าหักมักอะนะ เผื่อฟลุกเนาะอาจารย์เนาะ
ข้างหน้านะจ่ายค่าทำเพลงแล้วก็จ่ายเมียสองเท่า
ว่า
ถ้าอยากเฮ็ดเพลงไง
ซอยอาจารย์แล้วแบบ
อืมอืมเห็นปะเห็นนะ
จะมีรายได้
ว่าความจริงเหรอ
อาจารย์กำลังเลี้ยงลูกน้อยเลย โอ้ลืมซื้อของมาฝากเลย อันนี้บ่แม่นเสียงเบียร์เด้
เสียงอาจารย์บ่
เสียงอาจารย์เด้
ใส่กับดนตรีบ่
จดเนื้อเอาบ่ หรือจั่งใด โอ้ พอดีแล้ว บ่จดเนื้อมาเด้
จักอยู่ไสบุ
แต่มักดนตรีหัวอยู่ มัก มันจำง่าย มันคือกันเบิดทุกท่อนเนาะ มันละจำง่ายนะ มันละเป็นจุดเด่นได้เลย อ๋อ ละสโลว์มานั่น อ๋อ แม่นๆ
จักคุยภาษาหยังกันนะ บ่รู้เรื่องก็ติว่า <laughs> สโลว์ สโลว์
เพราะว่าสลับ สลับ ปกติน่ะสิฮุกแล้วก็สโลว์ แต่ว่าเนี่ยเปลี่ยน เฮาสิเอามาต่อท่อนล็อกสุดท้าย แล้วก็ค่อยสโลว์ แล้วก็กลับมาซ้ำ
เจ้าอาบน้ำแล้วบ่พี่เบียร์
อาบแล้ว แล้วใส่ชุดเก่า ประหยัด อาจารย์ได้ยินเนี่ย มันเปิดค่อย อยากได้อยู่ตัวนี้
เพิ่น
ดังดีเลย
อยู่เฮือนกับ เราซื้อมาอีหยังล่ะ ตู้ที่เอาไปเฮือนพี่นาฏนั่นซื้อมาอีหยังแบบนั้นนะ
เอาแบบพกพา
มันก็คือกันนั่นแหละ พกพาได้คือกัน ไปเอาอยู่เฮือนน่ะ เห็นอยู่บ่ ตั้งนำโต๊ะเขียนหนังสือนะ
นี่ปูกระเบื้องมานี่ สีนี่ สีงาม
เออ กับปูกระเบื้องเนี่ย มันก็เหมือนกระเบื้องเฮือนยายนั่นแหละ
เนาะ
มันหักสร้างปูก็งามอยู่บ้านเฮานะ
ปูเองบ่อาจารย์ ห่วย เฮ็ดเป็นอยู่นี่
เราปูเก่งก่อนสร้างอยู่บ้านเขาตอนตัวนี้
โอ้ สุดยอดเลยมั้ย
สร้างอยู่บ้านเขายังปูบ่งามปานนี้ มันแผ่นใหญ่หั้นนะ เขาเจ้าปูบ่เป็น
สอง สาม งงบ่ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ มีแน่นอน
มีมิวสิกอยู่ปะ ใครเป็นพระเอกเพลงเนี่ย
ไอ้เพชรกับไอ้นัท
บ่
จักสิดัง จักสิดับบ่ เอา ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
คือเด้อ ไอ้เพชรเราเล่นคือเด้อ
บ่ ลอง ไอ้เพชรน่ะคือ
แม่นบ่
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
ไอ้นัทเราต้องเล่นบทโศกอะมัก
บทโศกได้อยู่แล้ว เรามักเนาะ
มักบทโศก ไอ้เพชรน่ะเราคือไอ้เพชรน่ะ เราเป็นได้แล้ว พอปะล่ะ
เอา เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวไปจะไลฟ์สดนะครับ ตอนเข้ามา เดี๋ยวแก้ดนตรีก่อนนะครับทุกคน นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ